ทันตาเทเมสวนกาโลยัมปทันตาขยมสมัญเจ
กูจะเอาอันไหน เป็น
อันนั้นนะ
เอาอันนี้ใช่ไหม
ปู่จะเลือกประทัดไปจุด
เอาแต่กล่องเอาแต่กล่องแต่กล่องไปจุดนะไปเสี่ยงนะเป็น
ขายเนี่ย
อ่ะก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมนะครับ คนสุรินทร์ทีวี โอ้ยตกเลย
เฮ้ยโอ้ย
ถนนถนน
ถนนนี่ครับ
ผมจะกล้าไป
ผมจะกล้าไปไหม หรือเราจอดตรงนี้ จอดแอบหน่อยก็ได้นี่ เอาเดินไป
ลองดูนะ
ลองเลยบ่
ดูนะ
เอา
เพื่อ FC นะ
เพื่อ FC นะอ่ะโอเค
ลองดูเพื่อ FC นะ
จัดไป
จัดเลยนะ
ซ้ายซ้ายหน่อยเด้อ
เออ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวผมดูก่อน
ผมดู
ผมดูลายก่อนนะ
บีบแต่นี้
ผมดูลายก่อนนะอ่ะได้ลาย
ได้ลายแล้วได้ลายแล้วครับ ตอนนี้อาจารย์ไอเอสสมุทรครับ เต็มที่แล้วครับ ตอนนี้ได้ลายแล้วครับ
ได้ลายแล้วนะครับ
เอาละครับ นี่รับรถสมุทรทรานสปอร์ต เดี๋ยวว่าหัวใจ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
ครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ถอยครับ FC ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ FC
เห็นไหมเห็นไหมก็ว่าอย่าถอยเอาไว้ข้างในดีกว่าไว้ข้างนอกดีกว่าหนึ่งสองฮึบ
เรียบร้อยแล้วครับ FC ครับ
FC ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ รถติดลมครับผม
ทำไปไหนดิเดี๋ยว
ติดลมแล้วครับ
โอ้ยตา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 ยช่วยกูด้วย
รถตกลม
รถติดลมแล้วครับ FC ครับ หมายเลข 2875 ครับ ติดลมแล้วครับ ไปไม่ถึงแล้วเดินหน้าถอยหลังดู
เอานะครับ ถอยก่อนนิดนึงรถตู้คันใหญ่นะครับเข้ามาหาปู่
ไป
เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับ
เดินหน้าดูสิ ไป ดูล้อฟรีครับ ยกเอา ไป ไปไป เข้าเกียร์ slow เลยครับ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวช่วยด้วยครับช่วยด้วย นี่ครับเพื่อ FC ครับ มาเอาตัวเลข ตามหาตัวเลข กับปู่คำแสน
เรียบร้อยครับ ผู้ชมนะครับเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ไปดีกว่า
โอ้ยไม่ไหว
ปิดเคียงปิดเคียงเลยครับ
ปิดเที่ยงเลยเดินไปดีไหม
<laughs> ดีแอดสมุดครับดิ
<laughs> ก็ขอบคุณเนาะ
เออ
สำหรับ คุณเจติยากับคุณนราช
ครับ
เจติยากับคุณนราชนะครับ
ครับ
ที่ มอบ เขาเรียกว่ามอบพวกเรามาให้พวกเราไปทำบุญ
ครับเออ
ให้พวกเราไปทำบุญเนาะกับปู่คำแสนนะครับ
ครับครับ ครับอืม
ตอนนี้ก็เราก็กำลังนะครับจะเดินทางนะครับ
เข้าไป
เข้าไปหาปู่คำแสน แต่ว่ารถ จม
จม
ไปไม่ได้
ไปได้
ไปไม่ได้จะทำอย่างไรดี
<laughs> เอออ่ะ
ต้องไปหาคนมาเข็นแล้วแหละ
ครับผม
ไป
ไปเราจะเดินไปด้วยกัน
เราจะเดินไปด้วยกัน
อ่ะโอเค
ตะอุเข็น เข็นแล้วครับเข็นเข็นเข็นไปเข็นไปเข็นเข็นเอาเข็นนี่เข็นเลขอะไรนี่เข็นเลขเข็น เข็น75เข็น75ตายตายครับตอนนี้นะครับช่างเนาะกำลังตกแต่งนะครับตกแต่งศาลา องค์ปู่เจ้ากาดำอยู่นะครับคุณผู้ชมนะครับ เราก็จะไปหาปู่กันข้างบนกันนะครับไป เราไปหาปู่กันเลย อาจารย์ฝันดีป่ะครับงวดนี้ ฝันว่าได้แทงตะปุ้ยป่ะ ตะปุ้ยถูกแทงป่ะ
อืม เออให้มันเฮ็ดคลิปนี้เฮ็ดคลิปนี้
นู่นไปเอาแทงไปแล้วกับเสาอะ
แข่งแล้วเตรียมมาแล้ว
แทงไว้ในเสาแล้วไปดูแล้วครับ แทงไว้ในเสาแล้ว
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
จะดูเอาตาดีก็ได้ตาร้ายก็เสีย
เริ่มต้น
อืม
แต่จงจำไว้นะว่าอันไหนที่ปู่ให้ครั้งแรก
ครับ
จะโดน
จะโดนอันไหนที่ปู่ให้ครั้งแรกจะโดน
ให้ข้างหลังนี่คือลูกศิษย์ขอ
สิบขอ
ก็เลยให้อีกจัดให้อีก
ขอ
ห้ามขอนะ
เขียนให้แล้วเอาแค่นั้นก็เหมือนหลักกิโล
บอกแล้วขอ
ห้ามขอ
นี่แหละเราไปเห็นตัวไหนก็เอาตัวนั้นแต่เราไป เขียนอันนั้นนี่มันจะเกิดความรักหลายตัว
งวดนี้จะมา3ตัวตรงปู่บอกแล้วนะ
บอกเราพัน
ฟังให้ชัดๆปู่บอกว่า3ตัวตรงๆไม่
เออสามตัวตรง อะไรนะ
มันเป็นแนว
ได้ยินบ่
เลขอ่ะ
ไม่ได้ยินเหรอ
เป็น
เลข
เขาบอกว่าไม่ได้ยินปู่ มีคนบอกว่าไม่ได้ยิน
โอ้ยก็ดวงใครดวงมันหูใครหูมันให้ได้ยินก่อนเอาไปใครไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้ยิน
ใครเห็นก็ได้ใครไม่เห็นก็
ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs>
บางคนเห็นจดไว้ไม่เอาก็มีกันแล้วแต่ดวงบารมี
เออ ครับ
เราไม่รู้หรอกว่ามันจะออกอะไรก็เป็นแนวทางไปให้ศิษย์ลูกหา
อืม ครับ
ได้ซื้อได้มีโชคมีลาภ ให้เป็นแนวทาง
ครับ
ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่
อืม
รางวัล ก็ที่ปู่เขียนให้และมีแค่นั้นแหละเอาอะไรเยอะแยะ
อืม
ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นอยากได้อีกตัวก็จะเขียนให้อยากได้อีกกี่ตัว
ไม่เอาแค่นั้นแหละครับปู่
เอาแค่นั้นแหละ
ตัวนั้นมันออกแล้วตัวนั้นแหละมันจะออก <laughs> ตัวที่เขียนนั่นแหละ
แค่นั้นแหละ
ไม่ได้ยินครับหลวงปู่
นะ
ปู่ไม่ได้ยิน
พูดดังไม่ได้เดี๋ยวไปถึงนู่นต้องพูดเบาๆ
<laughs>
เดี๋ยวพักบอกเลย
ใน
ถ้าตำรวจคนล็อก
พูดเบาๆ
พูดเบาๆ
แทงเบาๆแทงหนักเด้อ
ฮะ
ให้ได้คนละใบสองใบพอไม่ต้องเอาเยอะ
ให้ปูสัก100 ใบพอ
ต้องเอาเยอะเอาคนละใบสองใบ เดี๋ยวจะเหลิง
49กับ17
ครับ
อืม
ก็ให้ลูกศิษย์ทุกคน ที่ได้ดูในช่อง
คนสุรินทร์ทีวีครับ
คนสุรินทร์ทีวี ให้มีโชคมีลาภ
ครับ
ให้ได้ลอตเตอรี่กัน
ปู่
ทุกคน
ทุกคน
จะได้มีโชค
ครับปู่ ได้ยินไหมปู่พูดอะไรได้ยินไหม3 17กับ49ได้ยินบ่
แล้วดัง
อย่าเว้าดังมัน
อืม
อย่าบอกดัง
เว้าค่อยๆเว้าค่อยๆ
เขาสิเอาไปออกอันนั้นอีก TikTok อย่าง
เขาสิเอาไปออก
ติดต่ออีก
TikTok อีกเดี๋ยวก็อั้นอีก
คนไปซื้อหลายก็บ่ดี โนติประมาณนี้
โนติส
เนาะ
ดอบ ดอบ ติดตนอบหรือ
โชคลาภนั่น นั่งอยู่เฉยๆเขาก็เอามาให้ถ้าคนมีโชคมีลาภ แล้วสุรินทร์ทีวีเป็นยังไง หาแต่เลขเฉยๆใช่ไหม
ก็ ครับ
ได้กี่ใบ
ยังไม่ได้เลยครับ
แกไม่ซื้อเลข อันนี้ไม่ซื้อหวย
หาเฉยๆสู้ตาอูดไม่ได้เนาะ
หาเฉยๆครับ
ครับ
แต่อุดวิ่งซื้อตลอด
คนเล่นผมคนเล่น
แต่อุดเล่นเล่น
เล่นทุกอย่าง
เล่นทุกอย่าง แต่อุดเล่นทุกอย่าง
ไม่ไหวเลย
ไปจับถือเลข ยังก็ใบ10ใบเก่าๆเขาจกออกมาใบหนึ่งคนยังว่าท้ายคู่หรือท้ายขี้คนนึงยังไหวอยู่ <laughs> เลขท้ายคู่หรือท้ายขี้คนละร้อยคนยังไหวอยู่เลยโอ้ยว่ะ <laughs> แต่อุด
สี่นอนมา
ผมชอบ41ล่าง
สี่นอนมา พูดตามปู่นะเนี่ย
อืม
ได้ยินไหม สี่นอนมาตามมาด้วย เก้ากำลังไหลมานิดๆ <laughs> ไหลมาตาม <laughs> ช่วยได้กี่ใบครับงวดเมื่อกี้
ที่คุยให้ซื้อ10ใบ
ซื้อ10ใบ
ครับงวดที่ผ่านมา
พี่ปุ้ย
คุยให้ซื้อ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
10 ใบ
10 ใบ
เมื่อ
ก็พี่ปุ้ยบอกเราบอกว่าให้ปูให้บอกให้ซื้ออันนี้
ดูไม่มั่นใจ
ตามจริงๆจะเอาเยอะกว่านั้น
90 ครับตามหลักผมได้มากกว่านั้น
จะ
แต่พี่ปุ้ยว่า10ใบพอ
10ใบพอ
ครับได้10ใบ
ดวงเลยมีแค่นั้น
ดวงมันได้กว่านั้นหลักความจริงเพราะว่าปู่ให้คนแรกเนาะ
ครับ
ปู่ยังบอกอ้าวช่วยเอาไปเดี๋ยวไม่ถูกกับเขา หาซื้อลอตเตอรี่ก่อนว่าอย่างนี้
อ๋อครับ
ปู่เขาเมตตาให้ก่อนเพื่อน แกบอกเลยย้ำอีกย้ำอีก90 90ไปซื้อก่อนเด้อ พอดีวันนั้นพี่ปุ้ยบอกซื้อ10ใบพออย่าไปซื้อเยอะก็เลยจัด10ใบ
จัด10ใบเลยแบ่งคนอื่นเขาบ้างเด้อเอาไปหมดได้คนอื่นไม่ได้
ครับผม ต้องแบ่งคนอื่นบ้าง
ครับแต่งวดนี้ก็ต้องรีบจัดเด้อ
ครับวันนี้ต้องรีบจัด
รีบจัดงวดนี้
อย่าลืมที่ปู่บอกครั้งแรก
ครั้งแรก
ส่วนมากจะมีคนลืมแล้วมาเอาข้างหลัง
จะลืมตัวเลข
ครับ
นะครับ เลขตัวใดน้อครั้งแรก 3 3 1 7 3 1 7 4 9 4 9 3 1 7 4 9บกล้าบอกดัง
อย่า
เดี๋ยวปู่จะได้ยิน
เอาไม่พูดเอาจะประมาณเอาจะ20ใบพอมั้ง
เตรียม
ของผมนะของผม
ตัวไปซื้อแล้วบ่
เออเดี๋ยวคิดก่อน17ก็ประมาณ20ใบมั้ง
เออ
16ครับอย่างละ20เลยเนาะอ่ะโอเค
49
ผมเอาอยู่แล้ว
49กับ 17 อย่างละ20ใบเลย
กัดริ้นกี่กัด
จะเดินหาในตลาดเลยพวกนี้
เขาเอาทวารบาลมาส่งวันที่17
ครับ
ครับ
แล้ววัน มันก็ตรงกับวันเกิดปู่ด้วยวันที่17
อืม
แล้วก็ฝันวัดแทงคนด้วยก็น่าจะประมาณนั้นแหละ น่าจะ17นี่แหละ
แล้วสามเอาอะไรมาใส่ข้างหน้าครับสาม
ผู้ชาย
ฮะ
ผู้ชายเลข3
ผู้ชายเนาะเลขสามก็จับไป317เลย แล้ว 49
ถ้าบางคนจะซื้อขึ้นซื้อลงก็จะเป็น317 417แค่นั้นเอง
อืม
เพราะว่าเอาทวารบาลมา4 องค์วันที่17
ครับ317 417 617ผมก็ว่าสวยเพราะว่าเลขประจำวันมันเป็นวันที่6มัน6ตัว6เลขประจำวันศุกร์ที่9
49ผู้ฝันเห็นผู้หญิงแก่
ฮัลโหลครับ
ผู้หญิงแก่
เลขเก่า
ครับ19ผู้หญิงแก่เลขเก่า
สีมอบอันนั้นมาให้ปู่
อ่า
FC จากกาฬสินธุ์แล้วก็จากตรงไหนก็ไม่รู้ตัวนี้
นี่
<laughs> ชื่อเจติยากับคุณนเรศ
ให้ปูได้ ให้ปูได้อ่าน ให้ปูได้อ่าน
สาธุเอาร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะ
เก็บ
ครับ
คุณนเรศ
คุณนเรศ
ปากกาถึงแล้วก็จิตยา
ครับ
ครับ
ของทางคนสุรินทร์ทีวีสาธุอนุโมทนาร่ำรวยเงินทองให้ถูกหวยเยอะเด้อ
สาธุสาธุนะครับ
ครับ
กับ เพื่อฝากมากับพี่สมุทรคนสุรินทร์ทีวีนะครับวันนี้นะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุสาธุนะครับ
ที่สมุด ครับ ครับ นี่ครับเตรียมสะเดาะเคราะห์ครับนี่ ต่อชะตาเสริมดวง
แก้
สโนกา บรมยังคุณละเอาสาบรมยังคุณละเอาสวงบรมยังคุณละเอากาดำบรมยังคุณเปรียพิกเนตบรมยัง แม่กางหิงปโทระในบรมยังสาธุขยมสมรัตเนกุเนคุณเปรียกุเกียสันโทเปรียกุเนกัมมโนเปรียพุทธกาสป เปรียสมณกาดำเปรียสังอาริยเมไตรเตียงแม่กังเฮงปโทระในคุณละเอาสาคุณละเอาสวงวสวรรค์พรหมจังอาเทมเมสวนกาโลอยัมปทันตาเทมเมสวนกาโล อยัมปทันตาเทมเมสวนกาโลอยัมปทันตาขยมสมันเจงเทวดาอาเตียงเทวเวทเตียงอาขอบเขตโนกนองจักรวาลโมจักกำยู มออยปัวใจสมพลานิสังแก่จิตท่านป้องกัน พร้อมรอมเราครอบตัวนันตาราชเตมานาเกเตสมันตาสโยชนะสัตตหาสนิสังขจระปริเพเตระคันโตสุดาคันโตนัตติเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัตเท นะโหตุเตจยมังคลังนัตติเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเตจยมังคลังนัตติเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเต ชัยมังคลังสาธุโอมติวาตาปฏิอทิตโยสิหรัตโนมโยจันโทปนรโสสโมนโมโชเตระโสยาโตสัพเพจนาปหูจนากระเพยอังยธเมริโปรดอันเมสงาราศีโดมใดจงสมปรารถนานกาลบัดนี้โอมประสิทธิเมโอมประสิทธิเมโอมประสิทธิเม พุทธังลืมหาบารมีธัมมังลืมหาบารมีสังฆังลื
เลย
ไอ้ตามเชือดตรงหมด
ครับมาแล้วครับทำตามครับทำ
อันนี้เป็นศูนย์
เรืออันนี้ตัวกราวท่านได้ช่วย
นะ
เดี๋ยวนั้นขมเมาอ่ะไม่เอา
เชียนทูบเชียนเนี่ย
ไอ้เตะเอาอีกเสีย
05ครับ
มอยานุ่มมอยานุ่มม
เลขขันน้ำมนต์ครับ
เดี๋ยวก่อน ไอ้
เลือกอะไรพี่เลย
กู จะเอาอันไหนเป็น
เอานั้นนะ
เอาอันนี้ใช่ไหม
ปู่จะเลือกประทัดไปจุด
เอาไว้แต่กลองไว้แต่กลอง
เอาแต่กล่องเอาแต่กล่องแต่กล่องไปจุดนะครับไปเสี่ยงนะครับเป็นเขาเรียกว่าประทัดเอกนะครับประทัดเอกของวันนี้นะครับสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุเอาสมบารมีเอาเด้อ เกียรติตรงเกียวมุงเลี้ยว
ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์คนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับตอนนี้ปู่นะครับเลือกประทัดแล้วนะครับเพื่อจะเอาไปจุดเนาะ
อ้อยกีบานอ้อยกีเตรา บุญตัวไปตัวปีตัวไว้ดาวเอาอ้อยนะอ้อยคนเจ้า
เพื่อจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภสำหรับวันนี้นะครับ
บ้าน ใน เตราเลขเลี้ยว นะไปช่วยพัฒนาลาวกัน
เลขเลียว
เดี๋ยวจะช่วยนะครับเป็นประทัดเอกนะครับประทัดเอก
ไปจุดพัฒนาลาว
ลาว
ในจุด
นะครับยังอยู่ด้วยกันนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับให้กับคนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับ
ชื่อตัวหนาว
นี่นะครับคือพิธีเสริมดวงบารมีนะครับที่ ตำหนักปู่เจ้ากาดำนะครับ วันนี้ผมก็เดินทางนะครับมากับ
เออสะพายไปเหมือนไ
หลายๆคนนะครับที่มาสถานที่แห่งนี้
อ้ลูกปืนนะลูกปืนจะบอก
มาตรงนู้นนะครับคุณผู้ชมตรงนู้นรถติดลมนะครับ รถติดลมก็มีคันนี้ไปลากมานะครับ
ก็มาเลย
เดี๋ยวอ้อยมาดาว
นี่เราช่วยต่อ
ตอนนี้ยังรออยู่นะครับคุณผู้ชมยังรอประทัดอยู่
ช่วยกันต่อเลยประพูด
โอ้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 
โอ้ยแต่
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ต้อง3 ครั้งนะครับได้2 ครั้งแล้ว
3 โหครับ
โอ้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 
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับประทัดนำโชคครับ
ประทัดนำโชคครับ
ประทัดนำโชคไปแล้วครับ อ่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่จับประทัด
ไปเราขึ้น
ไม่ไป พี่ต้องจับประทัดไป
คือทางที่บ้านเดี๋ยวนู้นนะก็วางกูเป็นหลักมวยหลักใจหลักใจเจ๊นะ
อ๋อหอบใหญ่เลยเนาะ ถึงไหมครับนี่ผมช่วย
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน มีตรงไหนตะปู เราเปียไม่เวจิกอมเฮียเวจิกอมเฮียมันนี่คือ
เอายาวๆดีกว่ามันถึงจะสวยเอาหย่อนลงมาข้างล่างเลยบอกครับหามอันเด้อเจ้ามือ
นะครับเดี๋ยวรอดูพี่ช่วยนะครับรอดูพี่ช่วยนะครับ
เจ้าอ่ะ
รอดูพี่ช่วยจุด
จุดแล้วบ่
งวดนี้ใส่เต็มกระบะเลยครับ
มือจุดประทัดไปแล
ขอ้
ว
ห่างๆหน่อยครับขอห่างๆหน่อยครับ
เดี๋ยวผมก็จะขอ
ผมก็กลัวเหมือนกันครับ
อ๋อต้อง สาธุสาธุ
นี่ให้
สาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ุ
แล้วระวัง1 2
ทำท่าก็จะกลัวแต่
3
เดี๋ยวจุดไปตั้งหลายรอบ
1 2 3 ไป
ยิง ยังครับยัง
อีตีบ่ไหมครับอีตี
ประทัดเอก
จุดไหมครับประทัดเอกไม่ไหมโอ้ยหูอื้อเลยผม
หูเลย
อื้อหูเลย
ประทัดเอกไม่ไหม้ครับ
ประทัดเอกตัวนี้ครับตัวสำคัญ
เหลือประทัดเอกนะครับอันที่ไม่ไหม้นี่แหละครับตัวสำคัญเลย
ครับ
ตัวสำคัญ
เลขเด็ดจะอยู่ตัวนี้แหละเลขเด็ดจะอยู่ในตัวนี้แหละอ่ะ ไป
มาดูเลขเด็ดกัน
ยิง สำนักปู่เลย
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับเราก็จุดธูปจุดนี่เรียบร้อยแล้ว
สาธุสาธุสาธุ
นะครับ งวด
อ้าว
จะมาตามสูตรอีกหรือไม่
ปิ้ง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 ลุ้นท่านครับลุ้นครับลุ้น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 
ว่า
ลุ้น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 ประทัดเอก
ดูพร้อมกันเลยเนาะ
ดูพร้อมกันเลย
ลุ้นประทัดเอก
สาธุ
สาธุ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 
สาธุสาธุ อ้าวเดี๋ยวไปรุ่นกับปู่เลย
สาธุ ไปลุ้นกับปู่ให้ปู่เปิดให้ปู่เป็นคนเปิดไปนะครับไปให้ปู่เป็นคนเปิดเลย
<laughs> ปู่เปิดปู่เป็นคนเปิด
ประทัดเอก
ประทัดเอกครับ
นะ เราตามไปนะครับ ให้ปู่นะครับปู่อยู่ข้างบนนะครับ ปู่อยู่ข้างบนฟัน
ทุ่ง
ธงฟันธงโอ้ฟัน3
ทุ่ง
ครั้งเลย เลขที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยนะครับให้ปู่ละ
ผ่านมาหรือเปล่านะ จะแม่นยำเหมือนที่ผ่านมา
เลขที่ออก
แตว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 
แต่แปด
หลายคนมารอลุ้นนะครับว่าจะเป็นเลขอะไร
ปึ๊บ
ดูสิ
ดูซิดูซิดูดีๆ
ประทัดเรื่อง
ปรึ๊ด 669
กับ96
669
96
669 กับ 96
หกข้างเอิง
ปู่บอกแล้วปู่บอกแล้ว 669
เออ บอกแล้วอ้าว
96มันเครื่องราวกัน
โอ้ลาวสวยนั่นนี่
ลงล่างมา
อืม
69 66
669
กับ96
669 กับ 96 69 กับ 96 นะครับ 669 กับ 96นี่ก็เป็นเลขนะครับก็พากันนะครับ
เผื่อมันมาหก
ส่องครับวันนี้อาจจะไปลาวหรืออาจจะไปอะไรก็ไม่แน่ชัดนะ
อาจจะไปลาวไปไทยก็ว่ากันไป
จุดวันนี้ให้ไปถึงวัน
แล้วแต่ชอบ
พุธหน้า <laughs> ให้ถึงวันพฤหัสวันพุธนะครับจุดวันนี้ใครจะเอาไปเล่นกี่วันก็เอาไปจัดกันเอานะ
เออ อืม
ครับ บารมี
96 699กลับไปอย่างนี้ไหม
เพี้ยนเดี๋ยวเพี้ยนแล้วตรงๆเลย
เอ้า ก็จริงนะนี่
99 99 96
6
คนดูแล้วจะงง
6 6
99669มันอยู่ทางนั้นอ่ะ
6 6 9
96
แล้วก็มาอย่างนี้9 6 9 9
สมอง
เอาเดี๋ยวไม่งงนะครับอย่างนี้ไม่งง
เดี๋ยวลงชื่อกบาลแล้ว
<laughs> อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมเดินทางนะครับมาที่ศาลาวังปู่เจ้ากาดำนะครับคุณผู้ชมนะครับที่ อยู่ตำหนักปู่คำแสนนะครับศาลาที่นี่นะครับงวดที่แล้วนะครับก็คือให้เลขถูก ตรงๆเลยนะครับคือเลข90เนาะ คือเลข90นะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับงวดนี้จะได้เลขตัวไหนเดี๋ยวเข้าไปชมกันข้างในนะครับ มีคนกระซิบบอกผมว่า ปู่ให้แล้ว ปู่ให้แล้วนะครับเขียนไว้ด้านในศาลานี้นะครับไปเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ จะได้เลขตัวไหนเนาะ เรามารุ้นกันนะครับคุณผู้ชม
อย่างนี้เสียบ
โอ้ย
อย่างมวยนี่เสียบเนาะ
บ่ได้ใส่เกิบมา ใส่นอ3 ตัว 2 ตัวอยู่ตรงไหนนี่ ขอนำแน่
หาเบิ้งหาเบิ้ง
เบิ่งเอาเลยบ่ อึบ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือ ศาลาปู่เจ้ากาดำ ก็จะมีว่าวข้างบนก็มีว่าวหลวงปู่สวง นะครับจะมีว่าวหลวงปู่สวง แล้วก็มาทางนี้ นี่เจอแล้วครับ เจอแล้ว FC ทุกท่านเจอแล้วครับ นี่คือ เลขอยู่ที่ ศาลา ปู่เจ้ากาดำนะครับ คือเลขตัวนี้เลย เลขตัวนี้เลยนะครับ คือเลข317 317 แล้วก็ 49 นะครับ 317 แล้วก็ 49 นะครับ คุณผู้ชมนะครับ อ่ะลองเอาไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับสำหรับ ตัวเลขที่ศาลาปู่เจ้ากาดำนะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ